เบี้ยวๆหน่อย
เฮ้ย พอเกาหลีได้ปะ
ได้อยู่
น่าจะคว่ำอยู่นะ
เราจะพยายามไม่เร็วมาก
เชื้อรา
แล้วก็เป็นเตยเป็นมา เตยก็เป็นเนี่ยเตยเป็น
เป็น ไม่เราเป็นเพราะว่าวันนั้นน่ะ
ไม่ ไม่ได้เรียกว่าจรจัดกับแมว
ไปไปที่ไปหอไปห้องบอสปะ
เรียกว่าไป
อ๋อไปห้องไอ้บอส
แล้วก็ไปเล่นไปเล่นลูกแมวไปโอ้โหไปอุ้ม
มีลูกมีลูกใช่ช่วงนั้นมันช่วงเป็นกันทุกตัวค่ะตัว ไม่มีใครบอกเออแมวมันป่วยเดี๋ยวตอนนั้นก็ไม่มีใครเคยรู้ไหมเป็น
เป็นเชื้อราแมวทั้งแก๊ง
เราหาหมอเนี่ย
เราเป็นกันกี่คนนะเจ็ดคนปะตอนนั้นอะ
ไปกันเยอะ
คน
ที่เรามันเป็นสี่รุทินมาที่เหลือเป็นทั้งแก๊ง ไม่ได้มาห้องเหรอไม่ได้มามาก็เป็น
ใครเป็นอีก
เราเตยบอสเพียวไหม
เออไปห้องแม่ตอนนั้น
ไปหาลิ้นจี่เปล่าคนลิ้นจี่ก็อยู่
นั่งเล่นเหรอ ไปเล่นแมวเหรอ
ไปเล่นแมวไปเล่นแมว
หอเดียวกัน
ไปเปล่าเตยไปหาใครหรือเปล่า
ด้วย มีเราด้วยเตย
โอ้ย โอ้ย หาใครหรอ
วันนั้นอะไปออกันอยู่สองห้องเปิดประตูอะ
มันต้องหาที่ยึดว่ะ
ทั้งชั้นก็เหมือนห้องเราอะห้องบอสอยู่
ประโยชน์ ตรงอย่างเดียวเนี่ยดูตรงไปอีกห้าจุดสามกิโล ยาวๆ
ขึ้นทางด้านซ้ายนะคะ ซ้ายซ้าย
นี้เรา วายเสร็จแล้ว เซียมซีเราได้เลข หนึ่งกับสองสองนะคะ ออกมาหนึ่งออกมาสองอัน
หนึ่งหนึ่งห้าป่ะ
ออกมาสองอัน
เราได้หนึ่งห้า เออแต่ถามว่าใช่ไหมบอกขอให้ใช่ ของหนึ่งห้าแน่เลย
ปันเงียบอ่ะ
ปันหันขวาดูที่คนต่อคิวอยู่ เออ
ปันคนรอเป็นสิบเลย
อ่าตามแต่กุศลอดทนในใจไงต้องอดทน
อ๋ออดทนในใจอ่ะอ่ะอ่ะ
ใช่ไหม
ก็เดี๋ยว
มั้งแล้วก็เป็นซื่อสัตย์ปะ
ไม่แบบคบกันด้วยเงินแบบ
ทำการสำเร็จด้วยกันทั้งปวงไงแต่มันจบ
ไม่นี่ไง ไม่ได้แบบจริง
ผสมน้ำมะพร้าวเหรอ
มุกก็เนี่ยน้ำมะพร้าวไม่ได้เล่นมุกเหรอ
น้ำมะพร้าว
นึกว่าเล่นมุกแบบซ้อนอ่ะ นึกว่าเล่นอยู่นั่นน่ะน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าว
มะพร้าวจริง
มะพร้าวจริงๆอ่ะชิม
ไม่มันเป็นกาแฟแย่มากเลย เก็บไว้ค่อยตัด
ๆต่อเหรอ นุดนุดนุด แล้ว
กล้องไม่ติดสแกนคนเดียวได้มั้ง
เออสแกนคนเดียวได้มั้ง
เออ เอา
สี เอาเป็นแบบไหนสีเนี่ย